ย้อนเวลากลับไปในวันที่สโมสรที่มีฉายาหน้าเกรงขามว่าเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาต้องจำใจปล่อยนักเตะเบอร์หนึ่งของทีมอย่างลีโอเนล Messi ออกจากอ้อมอกของตัวเอง ทั้งๆที่พวกเขาอยากจะโอบกอด Messi ต่อไปเพียงแต่เพราะว่าเงินค่าเหนื่อยมันสุดเพดาน และไม่สามารถไปต่อได้ สุดท้ายพวกเขาต้องจำใจ move on ปล่อย Messi ไปให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงและหลังจากวันนั้นครับหลายคนก็ปรามาสบาร์ซ่าว่ากลายเป็นไอ้ถังแตก ไอ้บุญผ่อน ไม่มีตังจะมาหวังดึงซูเปอร์สตาร์หน้าใหม่เข้ามาทีมอีกต่อไป แต่พวกเราก็คงได้เห็นแล้วว่าแม้บาร์ซ่าจะเจอปัญหาเจอพายุ เจอกับสิ่งที่หลาย ๆ ทีมไม่เคยได้เจอครับ นั่นคือการที่ใช้จ่ายเงินขาดมือ แต่ทางสโมสรครับก็ยังคงสามารถเปิดตัวซุปตาร์หน้าใหม่ได้อยู่ดี ราฟินญาจากลีดพี่เลวานชำนาญยิงจากบาเยิร์นเอาแค่ค่าตัว สอง คนนี้ไม่ต้องหนีไปคนอื่นนะครับ ต้องมีเกินร้อยล้านยูโร นั่นจึงเป็นคำถามที่เราก็แอบสงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าตอนนี้ทีมที่เหมือนจะหงายหลังพังอย่างบาร์เซโลนาไม่มีเงินเหลือซื้อนักเตะทำไมถึงทุ่มหนักได้เหลือเกินในตลาดรอบนี้ ขอบสนาม INSIDE จะไปไล่ทีประเด็นครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าตลาดซีซั่นนี้ครับลูกพี่บาร์เซโลนาจัดการซื้อกระจาย บินกระจุย ลุยเสียจนสโมสรอื่นเนี่ยต้องเหลียวตามมองแล้วก็ร้องว่าเช็ดโดกันเลยครับ เลวานชำนาญยิง ห้าสิบ ล้าน ราฟินญา หกสิบ ล้าน ล่าสุดก็ไปฉุดครูกุนเด้มาอีก ห้าสิบ ล้าน เท่ากับว่า สาม หน่อที่พ่อลาปอต้าจัดเข้ามาให้ชาบี้ได้ใช้งานเนี่ยผลาญเงินไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร นี่เป็นตัวเลขที่สูงเสียจนยูเลียนนาเกลส์มันผู้คุมบังเหียนของเสือใต้เนี่ยแทบจะร้องไห้และก็ร่ายออกมาว่าพวกเขาเนี่ยมีนักเตะใหม่เข้ามามากมาย ไม่ใช่แค่เลวานเท่านั้นนะฮะ นี่คงจะเป็นสโมสรเดียวในโลกแล้วล่ะที่ซื้อนักเตะได้มากมาย โดยที่ไม่มีเงิน มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและก็บ้ามากๆจริงๆสำหรับผมอะแต่จริงๆแล้วครับรู้หรือไม่ครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะฮะหรือไปเอาใครเข้ามาฟรีๆแต่มันเป็นเพราะว่าท่านประธานสโมสรเนี่ยไปเอาเงินจากอนาคตมาใช้ต่างหากครับใช้อย่างไรใช้ยังไงนะหรือนี่เลยฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผมทางสโมสรเนี่ยได้ออดอ้อนเอาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดของทีมตัวเองนะฮะไปขายกับบริษัท Sixth Street สื่อกีฬาระดับโลกที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งไอ้ตรง สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับผมมันคือการที่ทำให้มีรายได้พุ่งชนบัญชีบาร์เซโลนาทันที สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านยูโรในพริบตาเดียวครับก่อนจะมาขายเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัญญา สอง ปีข้างหน้านี้ซึ่งไอการตัดสินใจครั้งนี้ของทีมบริหารนี่แหละครับผมมันเป็นการเอาเงินอนาคตข้างหน้ามาใช้ก่อนในวันนี้และมันก็มีมูลค่ามากกว่า ห้าร้อย ล้านยูโรนี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมช่วงนี้บาร์เซโลนาเขาแบบ ลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะว่าเม็ดเงินเหล่านี้แหละครับมันถูกอัดฉีดเข้ามาเพื่อให้สโมสรเอามาซื้อผู้เล่นและก็ชดใช้หนี้ค่าเหนื่อยที่จ่ายช้าจ่ายเฉื่อยให้กับนักเตะในทีมแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเอาเงินก้อนโป้งใหญ่นี้ฮะใส่บัญชีและจะเคลียร์หนี้ทุกอย่างได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางบาร์เซโลนาเองครับต้องวางแผนเผื่ออนาคตให้กลับมาสดใสไฉไลมากและเร็วที่สุดหากล้มหรือผิดพลาดอีกทีคราวนี้นะฮะผลเสียมันอาจจะหนักเสียจนพังมากลับมาไม่ได้อีกแล้วครับนี่ก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าทางสโมสรกำลังคิดหนักกันอยู่ว่าหุ้นบริษัทลูกที่มีมูลค่ามากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ล้านยูโรในจำนวนหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้บาร์ซ่านะครับผมหลุดพ้นจากการเป็นทีมติดลบทางการเงินได้ครับหากขายทิ้งตรงนี้นะและนอกจากจะหาเงินใหม่แล้วนะครับผมทางทีมงานบริหารก็ยังจัดการลดทุกอย่างลงเพื่อให้วิกฤตลดตามลงไปด้วยครับและก็มีกระแสข่าวว่าทีมผู้บริหารใจซามใจร้ายหั่นรายได้ของนักเตะในทีมทั้งลดนักเตะที่ทำกำไรหากไม่ยอมไปเจรจาเรื่องการลดค่าเหนื่อยลงอย่างในกรณีของแฟรงกี้เดยองนี่ก็ชัดนะครับสโมสรพยายามจะขายให้แมนยูที่มูลค่า แปดสิบ ล้านยูโรแต่นักเตะใจไม่ไปครับก็ต้องมานั่งเคลียร์ใจกันต่อครับว่าถ้าจะอยู่ต่อเดยองอาจต้องลดค่าเหนื่อยลงครึ่งหนึ่งเพื่อให้ทีมสามารถเดินต่อไปได้ครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดิวได้ครับเพราะว่าบางคนอย่างเดปายอุมตีตี้พวกนี้ไม่ต้องคุยไม่ต้องดิวเลยครับขายทิ้งอย่างเดียวหลายคนอาจจะด่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมสโมสรถึงเป็นเจ้านายใจร้ายซึ่งบอกเลยครับว่าทั้งหมดนี้ฮะก็เป็นเพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจของทีมเนี่ยมันแย่จริงๆครับใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าทีมที่ประสบความสำเร็จทุกปีอย่างบาร์เซโลนาแม่งจะมีหนี้สินรุงรังพันตัวอยู่กว่าพันล้านยูโร Financial Fair Play ก็ถามถึงทุกวันค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นทุกปีตามสัญญาที่เซ็นไปดังนั้นครับเพื่อให้ลาลิก้าสามารถปล่อยให้บาร์ซ่าลงทะเบียนนักเตะเล่นลาลิก้าได้ก็ต้องเอาใจแลกใจกันแหละครับช่วงนี้ใครจะมาก็ต้องลดค่าเหนื่อยที่เคยได้รับอย่างเช่นเคยรับ สามแสน ที่นี่อาจจะไหวแค่แสนห้าเคยรับแสนห้าที่บาร์ซ่าอาจจะไหวแค่ เจ็ดหมื่น นักเตะอย่างเคราร์ดปิเก้เซโอบุสเกตคอดี้อัลบ้าก็ยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อช่วยทีมดึงแข้งใหม่มาได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับที่มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นก็เป็นเพราะว่าการบริหารที่ผิดพลาดจากผู้บริหารคนก่อนนี่แหละครับและตอนนี้ครับพวกเขากำลังตามชดใช้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแก้ไขอยู่แม้ว่าใครๆจะมาชี้หน้าว่าพวกเขาเป็นเจ้านายใจร้ายก็ตามสรุปแล้วคำถามที่ว่าบาร์ซ่าตอนนี้มีเงินจากไหนมาซื้อนักเตะก็บอกเลยครับว่าเขาเอาเงินจากอนาคตมาใช้และตอนนี้พวกเขาก็มีมากมายจริงๆครับอยู่ที่ว่าโจลาปอต้าผู้นำทัพคนใหม่จะบริหารอย่างไรไม่ให้บรรลัยชิบหายเหมือนที่เคยเป็นมาซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้นะครับว่าการบริหารแบบนี้มันจะช่วยให้บาร์ซ่ากลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ได้มากน้อยแค่ไหน แต่นับแค่ปัจจุบันวันนี้ครับผู้บริหารทีมทุกคนก็พยายามทำให้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขากำลังจะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่แม้ฉายาห้อยท้ายมันจะไม่ใช่คำว่าเจ้าบุญทุ่มแล้วก็ตามและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE หากดูและชอบใจกดไลค์ขอบสนามหน่อยนะครับ